สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่นในเกม The King of Fighters All Star อ่ามาพบกับลูคัสโอเมก้านะลูก้าลูคัสอันนี้ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมดาวแดงจริงๆอ่ะลูคัส <laughs> ดาวแดง อี เอ็กซ์ นะลูคัสอ่าเก้าแปดนะ <laughs> โอ้ย อืมแล้วก็มานะอย่างที่รู้กันมีการอัปเดต สองตัวละคร อ่าลูคัส อี เอ็กซ์ แล้วก็ตั้วหลงอืมหมัดพิษแห่งความมืดมิดแล้วก็ปีศาจหน้าตั้งเองตั้งเอง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมมาขอรู้ตรงนี้ก่อนว่ามันมีตั๋วแจกหรือยังวะ อ่าอ่าเนี่ยมันมีตั๋วไอ้ของฝันนี่แหละ อ่า อี เอ็กซ์ คูณสิบ <laughs> มาพอดีเป๊ะอืม แล้วก็เราจะมาซูมนะ ผมยังไงอะกะว่าจะ สี่พัน พอนะเพราะว่า ผมยังไม่ไม่พร้อมอะยังไม่ฟูอะถ้าอยากทำห้าดาวอย่างน้อยก็ต้องสับต้องหกหมื่นนะอืมหกหมื่น เพราะว่าต้องล้างตู้สองรอบสามรอบอะเออเอาจริงๆ อืมมาดูหลีกก็ก่อน ก็ประมาณนี้นะอ่า ศูนย์จุดหก ก็ผมไม่ขอรีวิวมากนะก็มารีวิวอีกทีนะ อ่าสายเกราะสายหมัด มาสุ่มฟรีก่อน มันมีตัวแจกฟรีนะเดี๋ยวผมก็พาไปดูว่าเอาจากตรงไหนนะ อ่า อ่า อย่าคิดมากตรงนี้ สคิปไป น้องยูริ น้องยูริได้มาแล้วอ่ะ ไป อืม โอเคสคิปไป มา รู้สึกดวงจะซวยๆก็ไม่รู้ เอ่อมันมี <laughs> ใช้ตรงไหนแล้ววะตัว ผมขอใช้ตั๋วก่อนนะอ่าลีลาสักหน่อย อ่านี่ไงสิบครั้ง อืม โอ้ยหวาดเสียว มา จะไป จะแตกจะแดงอะไรก็ว่ามา เออแต่ก่อนนี้ผมมีรูบี้พอโอ้ยแดงแดงไง ไม่ร้อนนะเออไม่ร้อนโอ้โหเรียงเป็นตับ โอ้เอ้ย ไม่ใช่ตัวเฟสตัวปกติอืม ใคร อ๋อมูไข่อืมตัวร้ายเหมือนกันแต่ก่อนผมมีรูบี้ล้างตู้เลยนะทุกคลิปเลย ช่วงที่ บี เอส มาช่วงนั้นผมฟูอยู่นะแต่พอ อี เอ็กซ์ มันมาเลทมันตกผมก็ตกไปด้วย <laughs> ก็ว่าไป มา ต้องใช้รูบี้นี่เลยนะ สี่พัน รูบี้แจกนี่แหละพอ ไป เฮ้ยลืมลืมดูเรทลืมจิ้มด้วย <laughs> ว่าไง กิจกรรมฤดูใบไม้ผลิเหรอเอาเฮ้ยร้อนร้อนร้อน <laughs> อืมมันแตกเหมือนแกล้งมาเอาโอ้ยเฟสต้าก็เยอะจัด อืม ดูหน่อย
戦う最中に目を無視か。どこまでも
อืม
それで全力を出し切ったつもり？
เต็มสูตร
ああ。
อ่าคริสคริสหอวัง
俺がナンバーワンスター、ブライアンだ。
<laughs> อ๋อพิตตี้บายอาร์ อันนี้ผมอัดอยู่ฝนตกนะถ้ามีเสียงฝนนี่ผมขออภัยนะ เออ ตกหนักมาก แต่คงจะไม่ท่วม เออมา จิ้ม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 ดูเลยอีกทีศูนย์จุดหกศูนย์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 จิ้ม ไป แดงแดงสักตัวใครก็ได้สักตัวใครก็ได้ อือหือ ไม่มีแววเลย <laughs> เกลือจัดจัด อืมผมไม่บ่นนะเพราะว่าผมทุ่มได้แค่สี่พันจริงๆจะเก็บไว้ รูบี้คอรัมโบดีกว่า อย่าลืมกิจกรรมคริสต์มาสนะแล้วก็กิจกรรมฮาโลวีนด้วย อืมกำลังใกล้เข้ามาแล้ว มันต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละ อืม แดงหน่อยครั้งที่สองสเต็ปที่สอง บางคนสี่พันนี้คือออกนะ อืม ออกตัวเลย <laughs> ออกตัวออกเกลือเลยโอ้ไม่เอาไม่ดู อือหือเกลือพระเจ้ากะน้องไม้มา ชุดซัมเมอร์ที่นี่ฝนตกจะตายน้องเอ้ย ไงโรสุดท้ายใช่ไหม เอ้ย มา พุทโธธัมโมสังโฆพุทธัง <laughs> มนอะไรไม่รู้ แตกหน่อย จิ้มเข้าไป หืม โอเค เกลือพระเจ้ากะไม่มีแตกไม่มีร้อนวันนี้มีแต่ฝน โอ้ย โอเคสี่ครั้ง เดี๋ยวค่อยเอา ruby ไปเพิ่ม ตู้เก็บหินหน่อย มา มาดูตรงนี้กันหน่อย เซตการ์ด อืมอันนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะเซตการ์ดของเขา อ่า อืม นี่ก็ได้ พลังโจมตีของ fighter ปรับ extreme นะ เพิ่มขึ้น สามหมื่นห้าพัน โอ้โห โคตรโคตรเต็มอ่ะ ขึ้นเยอะ แล้วก็อันนี้ ปริมาณความเสียหาย critical ประเภท extreme นะ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อ Active Skill เข้าเป้าความเสียหาย เพิ่มเติม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี พลังโจมตีเพิ่มขึ้นทุกๆ ยี่สิบสอง เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ power gauge หนึ่งช่อง ของ fighter extreme ที่มี อือหือไอ้ผมเติมเองนะที่มีอ่ะก็ตกไป โอ้ย ช่วงนี้เน้น extreme เยอะ เยอะจัดอ่ะ เออ ส่วน off ของเขาก็ไม่มีอะไรมากนะ อืม เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็คูณทำ skill นะ หนึ่งจุดสอง วินาที แล้วก็ความเสียหายกายภาพหมายถึงธาตุ strike นะ อืม น่าเป็นธาตุ strike กายภาพ อ่า ก็ อ่า เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นาน เจ็ด วินาที คูณทำ สิบสอง วินาทีเฉพาะโอเมก้ารูกัส อืม ผมก็มารีวิวอีกทีนะ พอดีฝนมันตกเสียงเลยอาจจะค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะ อืม ไม่ ไม่ใช่ผมมี ไม่ใช่ผมมี มีลูกัส ดาวแดงหรือเปล่ามันเลยไม่ให้ผมมา กิจกรรมฤดูใบไม้ผลิยี่สิบวัน ที่นี่ฝนตกจะตายอยู่แล้ว มา อ่า ตัวแจกฟรีอยู่ตรงนี้นะ เป็นลูกัสสายเกราะ อ่า เนี่ย
お前のために
อยู่ที่ขั้นสิบ
地獄から戻ってきた。
อืม เนี่ยไง อ่า
行くぞ。
อีกโซ เป็นร่าง อี เอ็กซ์ หรือเปล่า ขอเจ็ดสิบ ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ เหรอ เออ ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ อืม ต้องมาปั้น อี เอ็กซ์ เอง เห็นไหม หรือเปล่าวะ อ๋อ กรอบแดง อี เอ็กซ์ เออ เนี่ย กรอบแดง เออ ตาผมไม่ดีเองแหละ <laughs> โอเค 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 เดี๋ยวผมก็มาเล่นดูนะ แจกรูบี้ด้วยสามร้อย อืม ได้อยู่ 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 อ่า อ่า แล้วก็กิจกรรม อืม บิงโกใช่ไหม อ่า บิงโกก็มาเล่นกันได้นะ ไม่มีอะไรแล้ว ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ช่วงนี้เป็นห่วง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย <laughs> ครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ นะฮะ ก็ดูแลตัวเองด้วยครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนตกหนักมาก พายุเข้า อือฮึ ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย